ติเอกานุภาพเป็นของศาสนาคริสต์โดยสิ้นเชิง นะคะต้องศรัทธาในอะไรอีกคะศรัทธาในพระคัมภีร์ นะคะคัมภีร์ของเขาก็คือคัมภีร์อัลกุรอานใช่ไหมคะศรัทธาในพระเจ้าใช่ไหมคะศรัทธาในโอ้เยอะแยะนะคะหกประการจำได้หรือเปล่า เนาะ สิบสอง ข้อใดกล่าวถึงหลักธรรมที่สำคัญของจุดหมายปลายทางของพุทธ ฮินดูคริสต์และอิสลามได้ไม่ถูกต้อง พูดง่ายๆก็คือไม่สอดคล้องกัน อริยสัจสี่นิพพาน ปุรุสารถะอาสมไวยสนบบัญญัติสิบประการและหลักความรักอาณาจักรพระเจ้าหลักปฏิบัติห้าศรัทธาหก พระอัลเลาะห์ อริยสัจสี่สู่นิพพานใช่สินะฮะความจริงอันประเสริฐสี่ประการปฏิบัติห้าศรัทธาหกนะคะนำไปสู่เนาะ การไปอยู่กับพระอัลเลาะห์ใช่บัญญัติสิบประการหลักความรักอาณาจักรพระเจ้าใช่แต่ไวยสนบคืออะไรไวยสนบคือนิกาย นะคะไวยสนบคือนิกายนิกายของใครคนที่บูชาพระ เชยนะคะ ใครบ่นถึงฉันได้จามฮัดเชยฮัดเชยพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์ ไม่ใช่นะคะสิ่งที่จะนำไปสู่อ่ะก็คืออะไรคะ หลักอะไรคะ หลักของโยคะสาม นะคะโยคะสาม โยคะสามนำไปสู่หลักของอัตมันไง ปรมาตมันไงนะคะแล้วก็เข้าไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดของเขาก็คือโมกขะที่พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะนะคะปุรุสารถะและอาสมสี่เนี่ยมันเป็นหลักของการดำเนินชีวิตนะคะอาสมสี่บอกไปแล้วนะคะพรหมจารีคฤหัสถ์วรรณปรัชญ์และสัญญาสีแต่ปุรุสารถะสี่เนี่ยมันคือหลักที่เชื่อมอาสมสี่เข้าด้วยกันนะคะเนาะก็คือเอ่ออะนะคะกาม ธรรมแล้วก็โมกขะ เป็นไปตามช่วงวัยเลยนะคะพรหมจารีคฤหัสถ์วรรณปรัชญ์สัญญาสีอัดในที่นี้ก็คือเอ่อการสร้างครอบครัวเนาะกามก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขในครัวเรือน นะคะธรรมก็เริ่มเข้าสู่ธรรมะละโมกขะก็เริ่มเข้าสู่ภาวะโมกขะภาวะ เอ่อ วัยนะคะช่วงของวัยในช่วงของสัญญาสี นะคะ สิบสาม หลักธรรมที่สอดคล้องกัน เด่นชัดที่สุดเลยนะคะของศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม แล้วก็พราหมณ์ฮินดูคือข้อใดเขาสอนให้มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะนะคะสอนให้มีจิตใจเมตตากรุณานะคะมีความโอบอ้อมอารีเนาะนะคะ ความรักนี่ต้องนึกถึงคริสต์ก่อน สันโดษไม่ได้มีใครบอกให้รักสันโดษนะ ความกตัญญูทุกคนมีอยู่แล้ว เน้นมากๆเลยความกตัญญูคือเอ่อศาสนาท้องถิ่นนะคะ นั่นก็คือลัทธิขงจื้อ ขงจื้อ นะคะสิบสี่องค์ประกอบใดจำแนกศาสนาเป็นเทวนิยมกับอเทวนิยม อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ความเชื่อนั่นเอง ความเชื่อนั่นเอง เพราะความเชื่อที่เขาพูดถึงนี้คือเป็นความเชื่อในเรื่องของพระเจ้า นะคะ จำได้ไหมคะ เทวนิยมอเทวนิยมต่างๆ จำได้ไหมเอ่ย ศาสนา อ่ะ ถ้าเราแบ่งออกตามระดับก็จะมีสองระดับคือศาสนาท้องถิ่น กับศาสนาสากล ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นศาสนาสากลเนี่ยทั่วโลกยอมรับนะคะ แล้วก็นับถือกันโดยทั่วโลก นับถือกันโดยทั่วไปนะคะ จะมีอยู่สี่ศาสนาแค่นั้น นั่นก็คือเรียงตามลำดับมาเลยนะคะ จากนับถือมากที่สุดคริสต์ รองลงมาคืออิสลาม แล้วก็พราหมณ์ฮินดู นะคะ แล้วก็พุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู แล้วก็พุทธ แต่ถ้าเป็นศาสนาท้องถิ่น เนาะ นับถือกันไม่ทั่วโลก นะคะ บางพื้นที่นับถือเฉพาะกลุ่ม เช่น โซโรแอสเตอร์ นะคะ เต๋าเชน ขงจื้อ อย่างเงี้ยนะคะ นับถือผี นับถือกระเทย อะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อบางภูมิภาคมี แต่ว่าศาสนาถ้าเราแบ่งตามการนับถือพระเจ้า เราก็จะแบ่งเป็นเทวนิยม ใช่ไหมคะ กับอเทวนิยม อ่ะ แปลว่าไม่ แสดงว่าไม่นับถือพระเจ้า เทวนิยมก็แบ่งออกเป็นสองพวกนะคะ คือเป็นเอกเทวนิยม กับ พหุเทวนิยม เอกเทวนิยมกับพหุเทวนิยมนะคะ เอกเทวนิยม เอกแปลว่าอะไรเอ่ย เอกหนึ่ง หนึ่งเดียว only นะคะ ให้เธอเป็น number one number one number one ก็เธอคือ number one ใช่ไหมคะ นับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียว นั่นก็คือ เช่นศาสนาคริสต์อย่างนี้ ศาสนาอิสลามอย่างนี้นะคะ ยูดายแบบนี้นะคะ พหุเทวนิยม พหุแปลว่าหลายๆนะคะ สองอัพ ตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ เช่นอะไรล่ะ ก็เช่นพราหมณ์ฮินดู นะคะ เพราะเขานับถือทั้งพระพรหม พระนารายณ์ และก็พระศิวะ รวมกันเราเรียกว่าตรีมูรติ ใช่ไหมคะ พูดไปหมดแล้วนะคะ สอนไปหมดแล้วเนาะ จำกันได้ไหมเอ่ย โอเคนะคะอันนี้ทวนเนาะ ฟรึบ สิบห้า ข้อใดไม่ใช่ความเชื่อ เกี่ยวกับพระเยซูของชาวคริสต์ เป็นสภาวะหนึ่งของพระเจ้า เป็นศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาคริสต์แน่นอนชัดเจนเป็นผู้เสียสละใช่ เป็นผู้ รับมอบบัญญัติสิบประการก็ใช่ข้อนี้นะคะเป็นสภาวะหนึ่งของพระเจ้าไม่ใช่เป็นสภาวะหนึ่งของพระเจ้าเนาะนะคะเพราะว่าพระเยซูคือศาสดา นะคะพระเยซูคือศาสดา สิบหก ธรรมนูญของพระพุทธศาสนาอ่าธรรมนูญคือหลักของการปกครองนั่นเองนะคะ หลักการปกครองหลักการปกครองคือพระ ธรรมวินัย นะพระธรรมวินัยเนาะรวมไปถึงวินัยรวมไปถึงบทบัญญัติต่างๆใช่ไหมล่ะนะคะอยู่ในนี้ นะคะพระธรรมวินัย เนาะ หลักธรรมาธิปไตยโอ้ไม่ใช่ละหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ละหลักปฏิจจสมุปบาทคืออะไรคะ กฎของธรรมชาติ เราเรียกว่ากฎลูกโซ่นะคะเมื่อสิ่งหนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งจึงมีตามมานะคะเนาะ เมื่อสิ่งหนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งจึงมีตามมา สิบเจ็ด หากท่านไปฟังเทศมหาชาติ หากท่านไปฟังเทศมหาชาติท่านจะได้ฟังเรื่องราวในข้อใด มหาชาติแน่นอนต้องเป็นเรื่องของ พระเวสสันดรชาดกแน่นอนนะคะพระเวสสันดรชาดกแน่นอนเป็นทศชาติเป็นทศที่สุดท้าย นะคะ จำได้ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ สิบแปดผู้ที่ต่อสู้กับระบบวรรณะในอินเดียนะคะจนกลายเป็นชาวพุทธตัวอย่าง ข้อนี้ตอบด็อกเตอร์เอมเบกา นะคะพระยามิลินคือใครคือผู้ใฝ่รู้นะคะจำไว้เสมอนะคะมิลินทปัญหามิลินมิรู้มิได้นะคะจำไว้นะคะมิลินมิรู้มิได้นะคะพระ นาคเสนนะคะพระนาคเสนคือคนที่รักการศึกษา นะคะเนาะสองคนเนี้ยเออมักจะสนทนาธรรมกันนะคะมิลินทปัญหาเนาะมหาตมะคานธีคือผู้ปลดแอกนะคะให้เอ่ออินเดียเนี่ยนะคะเป็น เมืองที่เป็นอิสระเนาะเป็นรัฐที่เป็นอิสระไม่ขึ้นต่อกับอังกฤษนะคะเนาะโดยเขาใช้วิธีนะคะอวิหิงสาเนาะหรืออหิงสาเนี่ยนะคะวิธีเป็นสัตยเคราะห์อย่างหนึ่งคือแบบว่า สวดมนต์ภาวนาอดอาหารอดน้ำอะไรเงี้ยเนาะคือไม่เบียดเบียนคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะเออเนาะจนแบบว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะสิบแปด สิบเก้า ศาสนาใดมีความเชื่อในเรื่องวันพิพากษาโลกวันพิพากษาโลกแน่นอนข้อนี้ง่ายมากนะคะเราต้องตอบข้อขอไข่คริสต์กับอิสลามเพราะว่าคริสต์เขาจะเชื่อในวันสปาโต หรือว่าวันชบาโดใช่ไหมคะอิสลามจะเชื่อในวันกิยามะ เนาะเชื่อว่าพระเจ้าจะลงมาตัดสินทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วได้ลงนรกอ่าอะไรแบบนี้นะคะยี่สิบวิญญาณในขันธ์ห้าหมายถึงข้อใด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณคืออะไร พูดไปเมื่อกี้ก็พูดไปการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหก ใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเลย ยี่สิบเอ็ดหลักธรรมของพระพุทธศาสนาล้วนๆเลยไม่มีองค์ประกอบอื่นปรากฏเลยนะคะอยู่ในคัมภีร์ใด เขากำลังพูดถึงคัมภีร์พระไตรปิฎก เขากำลังพูดถึงเรื่องคัมภีร์พระไตรปิฎกนะคะคัมภีร์พระไตรปิฎกมีอยู่ด้วยกันสามหมวดใช่ไหมคะคือพระ วินัยปิฎกพระ สุตตันตปิฎกพระสูตรเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกข้อนี้ต้องตอบคอควาย นะคะหลักธรรมล้วนๆเลยนะคะอภิเนาะ นะคะอภิ ยี่สิบสอง สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ให้ชาวพุทธพัฒนามากที่สุด ชาวพุทธสั่งสอนนะคะพระองค์สั่งสอนให้ชาวพุทธพัฒนามากที่สุดเลย คือเรื่องของ เหตุผลและปัญญา เหตุผลและปัญญานะคะยี่สิบสองตอบขอไข่ ซึ่งมันตรงกับหลักของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมล่ะหลักของเหตุผลนะคะส่วนปัญญาก็คือ สิ่งที่ทำให้เราปิ้งขึ้นมาในอริยสัจสี่อะไรแบบนี้นะคะยี่สิบสามสาเหตุของการเกิดศาสนา ในข้อใดที่สำคัญที่สุด ถ้าสำคัญที่สุดเราต้องตอบความกลัว เนาะแต่ถ้าแรกสุดต้องตอบความไม่รู้นะคะถ้าถามความสำคัญความกลัวอันดับหนึ่งความไม่รู้อันดับสอง นะคะต้องการที่พึ่งอันดับสามศรัทธาอันดับสี่ นะคะ ยี่สิบสี่คำอุปมาที่ว่า ต้นตรงปลายคดสื่อถึงพระสาวกรูปใด ต้นตรงช่วงแรกของชีวิตเนี่ยเป็นคนดีนะคะแต่ว่าช่วงปลายนี่คือมาเหลวแหลกซะงั้นนะคะก็คือ พระเทวทัต นะคะพระเทวทัต แต่ถ้าเขาถามว่าต้นคดปลายตรงต้องตอบองคุลิมาลนะคะเนาะสุดท้ายแล้วดีตอนแรกนี่เลวมากนะคะ ต้นคดปลายตรง เนาะ ยี่สิบห้า คำว่าดวงตาเห็นธรรมที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้รับหมายถึงการบรรลุธรรมะระดับใด คำว่าดวงตาเห็นธรรมที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้รับหมายถึงการบรรลุธรรมะระดับใด โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี หรืออรหันต์คะ โสดาบัน นี่คือขั้นแรกนะที่อัญญาโกณฑัญญะบรรลุ นะคะ เนาะเรียงตามระดับเลยนะนี่ขั้นหนึ่งเนาะขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ไปเรื่อยๆเลยนะคะเรียงไป ยี่สิบหกคนวรรณะจัณฑาลเกิดจากบิดาหรือมารดาอยู่ในฐานะยังไงเออนะคะพราหมณ์ฮินดูเขาสอนว่าไงคะ ต้องตอบว่าบิดาเป็นคนวรรณะต่ำ พูดถึงวรรณะวรรณะมีอยู่สี่วรรณะใช่ไหมคะเนาะคือพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ แล้วก็สูตร นะคะถ้านอกวรรณะก็คือเกิดการ featuring กันนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับบิดาจะเป็นคนที่วรรณะต่ำกว่ามารดา นะคะ ยี่สิบเจ็ดข้อใดเป็นความหมายที่ถูกต้องของการรักษาศีลอุโบสถ ข้อใดเป็นความหมายที่ถูกต้องของการรักษาศีลอุโบสถ ต้องตอบว่าไงคะ ศีลอุโบสถ คือ รักษาศีล แปด ของอุบาสกอุบาสิกา นะคะ รักษาศีลแปดของอุบาสกอุบาสิกานะคะเนาะในศีลเนี่ยการรักษาศีลแปดเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสามลักษณะนะคะคือหนึ่งเราเรียกว่าปกติอุโบสถ นะคะ ก็จะนับถือทุกวันพระ เพราะฉะนั้นวันพระหนึ่งเดือนมีอยู่สี่ครั้งใช่ไหมก็จะนับถือสี่วัน แต่ว่าถ้าเป็นปฏิชาครหรือว่าปฏิชาคาระอุโบสถ นะคะจะนับถือสิบสองวันคือนับถือต่อจากสี่วันนี้รวมไปถึงก่อนหน้าวันนี้แล้วก็หลังหน้าวันนี้อีกนะคะเนาะนะคะหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะนับถืออยู่สามวันเป็นเซตนะคะเหมือนชุดแฮปปี้มิล เหมือนชุดแฮปปี้มิล นะคะ ต่อไปอีก นะคะอีกอันหนึ่งเนาะปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์ปักขะอุโบสถอู้นะคะชื่อนี่คือ หรือว่าปาฏิหาริย์หรือว่าปาฏิหาริยะปัก ขะอุโบสถ อันเนี้ยนะคะเป็นการนับถือสามเดือนเนาะหรือว่าหนึ่งพรรษา ในการนับถือศีลแปดหนึ่งพรรษาเนาะนะคะ ง่ายๆ ยี่สิบแปด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องในองค์ของจาตุรงคสันนิบาตเนื่องในวันเพ็ญเดือนสาม จาตุรงคสันนิบาตเหตุอัศจรรย์ทั้งสี่ มีอะไรบ้างนะคะหนึ่ง พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายสองพระสงฆ์เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์สามพระสงฆ์เหล่านั้นนะคะเป็นพระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งนั้นเลยนะคะเอหิภิกขุเอหิภิกขุนะคะอุปสัมปทาเนาะและสุดท้ายเนี่ยนะคะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันฟูลมูนดวงจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ใช่ไหมคะข้อไหนไม่เกี่ยวบางคนเห็นปุ๊บเอ้ยตรงกับวันเพ็ญศิวราตรีของพระไม่เกี่ยวหรือเปล่ามันก็คือวันวันเดียวกันนั่นแหละแต่ข้อที่เห็นเด่นชัดสุดคือพระสงฆ์มาตามนัดหมายไม่ได้มาตามนัดหมายต่างหากล่ะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีมันถามหรือว่ามันลวงอะไรเรา ยี่สิบเก้าข้อใดเป็นการละทานขึ้นชื่อว่าการละทาน การละแสดงว่าต้องมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องถวายผ้าป่าถวายเมื่อไรก็ได้ ผ้าอาบน้ำฝน ถวายได้แค่ ช่วงของวันเข้าพรรษาวันเดียวนะคะเนาะถวายผ้าห่มพระธาตุ ก็เมื่อไหร่ก็ได้แต่ถวายผ้ากฐินนะคะกฐินเนี่ยเป็นช่วงนะคะเราจะนับตั้งแต่หลังออกพรรษาไปจนถึงก่อนเข้าไม่ใช่เข้าพรรษานะคะก่อนเข้าลอยกระทงนั่นก็คือแรม หนึ่งค่ำนะคะไม่ใช่แรมหนึ่งค่ำสินะคะสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดนะคะระหว่างสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงนะคะก่อนสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง นะคะ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดใช่ไหมพอหลังจากออกพรรษาปุ๊บอีกวันหนึ่งปุ๊บเป็นแรมหนึ่งค่ำเลยนะคะเป็นแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดก็บริจาคได้เลยนะคะเอ่อนะคะบริจาคถวายผ้ากฐินนะคะก่อนไปถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะ อ่า ต้องใช้คำว่าก่อนละกันจะได้ไม่งง โอเคนะคะ สามสิบ คำว่ามิตรสหายวางตำแหน่งอยู่ด้านใดตามหลักทิศหกในสิงคาลกสูตร ทิศหกนั้นต่างบุคคลนำพาพ้นปฏิบัติตามมาทิศเบื้องหน้าบิดามารดานะคะ อ่าทิศเบื้องหน้าหลังพัญญาคือบุตรนงเยาว์สหายซ้าย จำไว้นะคะ ซ้ายสหายซ้ายสหายซ้ายสหายขวาครูบาขวาครูบาไม่ใช่ครูบาศรีวิชัยนะคะครูบาอาจารย์ขวาครูบาอาจารย์นะคะทิศเบื้องหลังเวลาเราส่งตังเนี่ยนะคะคนเบื้องหลังของเราเนี่ยที่รอรับตังเราอยู่คือใครคะ คือครอบครัวใช่ไหมคะคือคู่ ครอง